ใครหลายคนคงมองว่าการขออนุญาตปลูกกัญชาเป็นเรื่องที่ยุ่งยากนะครับแต่ถ้าคุณรู้จักกับกฎระเบียบข้อบังคับเป็นอย่างดีมันก็ไม่ยากหรอกครับที่เราจะขอปลูกกัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์อย่างถูกกฎหมายครับ ตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และฉบับแก้ไขเพิ่มเติมหากเกษตรกรประสงค์จะขออนุญาตปลูกกัญชาเพื่อวัตถุประสงค์ทางการแพทย์เกษตรกรต้องรวมกลุ่มกันจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนวิสาหกิจเพื่อสังคมหรือสหกรณ์การเกษตรตามกฎหมายจากนั้นจะต้องติดต่อประสานงานไปยังหน่วยงานของรัฐในพื้นที่ของท่านซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีคุณสมบัติตามที่พระราชบัญญัติกำหนดเช่นมหาวิทยาลัยของรัฐโรงพยาบาลสถานพยาบาลของรัฐหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่ในการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดหรือสภากาชาดไทยเพื่อทำความร่วมมือและดำเนินการยื่นคำขออนุญาตผลิตยาเสพติดให้โทษในประเภท ห้า เฉพาะกัญชาร่วมกัน การขอจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนมีหลักเกณฑ์ดังนี้ หนึ่ง รวมกลุ่มกันในชุมชนไม่น้อยกว่า เจ็ด คนต้องมาอยู่ในครอบครัวเดียวกันและไม่มีชื่อในทะเบียนบ้านเดียวกัน สอง เป็นกิจการที่เกี่ยวกับการผลิตสินค้าการให้บริการหรือกิจการอื่นๆที่ทำให้เกิดการพัฒนาและแก้ไขปัญหาของชุมชน สาม ต้องดำเนินกิจการโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างรายได้การพึ่งพาตนเองและประโยชน์สุขของคนในชุมชน สี่ ดำเนินกิจการโดยไม่ขัดต่อกฎหมายความสงบเรียบร้อยศีลธรรมอันดีของประชาชน เมื่อมีคุณสมบัติครบถ้วนแล้วก็สามารถไปยื่นขอจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนที่สำนักงานเกษตรอำเภอตามที่ตั้งของวิสาหกิจชุมชนได้เลยครับ ซึ่งการขออนุญาตปลูกกัญชานั้นนะครับผู้ขออนุญาตจะต้องจัดเตรียมสถานที่ในการปลูกให้เป็นไปตามข้อกำหนดด้านกฎหมายสถานที่ให้เรียบร้อย ก่อนยื่นคำขอและเอกสารประกอบการพิจารณา เอกสารประกอบการขออนุญาตได้แก่ หนึ่ง หนังสือจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนวิสาหกิจเพื่อสังคมหรือสหกรณ์การเกษตร สอง สำเนาทะเบียนบ้านของวิสาหกิจชุมชนวิสาหกิจเพื่อสังคมหรือสหกรณ์การเกษตรกรณีสถานที่ปลูกตั้งอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนวิสาหกิจเพื่อสังคมหรือสหกรณ์การเกษตร สาม โครงการการปลูกกัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์หรือเพื่อการศึกษาวิจัย สี่ มาตรการรักษาความปลอดภัย ห้า คำสั่งกำหนดรายชื่อผู้ที่สามารถเข้าออกในพื้นที่เพาะปลูกกัญชาพร้อมแนบหนังสือรับรองตนเองว่าไม่มีประวัติหรือพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด หก แนวทางการปฏิบัติงาน เอส โอ พี การขนส่ง การทำลาย เจ็ด ผลการสอบประวัติการถูกดำเนินคดีในความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดของผู้ดำเนินกิจการ ซึ่งตรวจสอบโดยศูนย์ตรวจสอบประวัติบุคคล กองทะเบียนประวัติอาชญากร สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แปด แผนการปลูก แผนการจำหน่าย และแผนการใช้ประโยชน์ โดยต้องมีความชัดเจนว่าจะปลูกจำนวนเท่าไหร่ ได้ผลผลิตเท่าไหร่ และจะนำผลผลิตดังกล่าวไปจำหน่ายให้กับใคร ปริมาณการปลูกต้องสอดคล้องกับแผนการผลิต แผนการจำหน่าย และแผนการใช้ประโยชน์ โดยต้องกำหนดผู้รับซื้อที่แน่ชัด ขั้นตอนการขออนุญาตปลูก หนึ่ง ยื่นคำขอพร้อมเอกสารหลักฐานที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา สอง พนักงานเจ้าหน้าที่ตรวจประเมินเอกสาร สาม พนักงานเจ้าหน้าที่ตรวจประเมินสถานที่ขออนุญาตปลูกกัญชา สี่ กรณีพื้นที่ปลูกตั้งอยู่ต่างจังหวัด เสนอที่ประชุมของคณะกรรมการจังหวัดที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ ห้า สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา รวบรวมผลการตรวจประเมินเสนอคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณากลั่นกรอง หก สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เสนอคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดให้โทษ เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ เจ็ด สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาออกใบอนุญาต วิสาหกิจชุมชนที่มีความประสงค์ต้องการอยากยื่นคำขออนุญาตนะครับ สามารถคลิกไปได้ครับที่เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาครับ เพื่อดาวน์โหลดคำขอและรายงานเอกสารประกอบคำขออนุญาต พร้อมทั้งศึกษาวิธีการกรอกเอกสาร รวมถึงแนวทางการจัดเตรียมสถานที่และข้อปฏิบัติต่างๆนะครับ หลังจากเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแล้ว ให้กดไปที่ข้อมูลกัญชา ต่อมาให้เลือกหัวข้อแบบฟอร์ม แล้วคลิกที่หัวข้อปลูก หลังจากนั้นเลือกหัวข้อการขออนุญาตปลูก แล้วเราก็จะเจอกับไฟล์เอกสารต่างๆ ที่ต้องจัดเตรียมเพื่อยื่นขออนุญาตปลูกกัญชา หลังจากจัดเตรียมเอกสารข้อมูลต่างๆอย่างครบถ้วนแล้วนะครับ สามารถยื่นเอกสารได้ที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีครับ